สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าเกิดเหตุการณ์กราดยิงระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตในชานกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หกสิบ รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนซึ่งต่อมากลุ่มก่อการร้ายรัฐอิสลามไอซิสได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้ ตามการรายงานข่าวนั้นระบุนะครับว่ากลุ่มชายในชุดลายพรางอย่างน้อย ห้า คนได้เข้าไปในงานคอนเสิร์ตและใช้อาวุธปืนแบบอัตโนมัติกราดยิงใส่ผู้คนที่กำลังชมการแสดงคอนเสิร์ตอยู่นะครับทั้งยังคนร้ายนั้นใช้ระเบิดหลายลูกโจมตีในที่เกิดเหตุทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงหลังเกิดเหตุนั้นทางการรัสเซียได้ส่งกองกำลังพิเศษเข้าพื้นที่เพื่อปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายมีการส่งรถดับเพลิงหน่วยแพทย์และรถพยาบาลฉุกเฉินจำนวนมากไปยังพื้นที่เกิดเหตุรวมทั้งยังมีการยกระดับรักษาความปลอดภัยในสถานที่ที่มีผู้คนรวมกันมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟนอกจากนี้ผู้ว่าการกรุงมอสโกได้ประกาศยกเลิกกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวัฒนธรรมและกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากทั้งหมดในกรุงมอสโกในช่วงสัปดาห์นี้ทันทีนะครับ ตามการรายงานข่าวนั้นก็บอกว่าล่าสุดนั้นทางด้านฝั่งของรัสเซียนะครับได้มีการเดินหน้าในการที่จะไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เนื่องจากว่ากลุ่ม ไอ เอส หรือว่า ไอซิส นั้นได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเป็นคนลงมือสำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐหรือว่า เอฟ เอส บี และคณะกรรมาธิการสอบสวนแห่งรัฐรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็บอกนะครับว่าล่าสุดฝั่งของทำเนียบรัฐบาลรัสเซียประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการก่อการร้ายด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำลังเร่งไล่ล่าตัวกลุ่มคนร้ายในเวลาเดียวกันรัฐบาลรัสเซียยังยกระดับมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยทั้งสนามบินและสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วทั้งประเทศเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงสัปดาห์เดียวหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินชนะการเลือกตั้งเป็นสมัยที่ห้าท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากฝ่ายตะวันตกขณะที่สำนักข่าวกรองของยูเครนออกแถลงการยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กราดยิงในครั้งนี้ส่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐออกแถลงการว่าเป็นเรื่องเลวร้ายและส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนให้มีอาการดีขึ้นโดยเร็วพร้อมทั้งยืนยันเคยแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองกับรัสเซียเพื่อแจ้งเตือนเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นในสถานที่ซึ่งมีผู้คนรวมตัวหนาแน่นนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับเหตุการณ์การกราดยิงในประเทศรัสเซียจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นตอนนี้หกสิบรายและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นส่วนหนึ่งก็เรียกว่าบาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ